ร่วมเปิดศึกโดย ยาสีฟันเดนต้าเมด
ฝันทิศ
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นมือที่สามไม่รู้ตัวคือราศี ตอนนี้มีสองคนนะ ไม่ตุลก็ ไม่ตุลก็กุม ราศี ตุลครับ
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว แม้เพลงนี้เนี่ยนะมันเป็นเพลงเก่าแก่นะ นะ เรื่องมือที่สามเนี่ยเพลงนี้ จำได้ไหมเป็นเพลงของใคร นะเป็นเพลงที่ทำให้รู้ว่ามือที่สามมันร้ายกาจน่ากลัวเพราะทำให้เขาต้องแตกคอกัน เพราะเรากลับกลายเป็นทางเลือกใหม่ ของคนที่เขา จับจองครองกันมาแต่เดิม แล้วเป็นปัญหา ไอ้สำคัญก็คือไอ้ที่เราไม่รู้ตัวนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเหตุที่ไม่รู้ตัวคืออะไรป่ะ พี่ชายที่ดีของน้องสาวเพื่อนที่ดีของเพื่อน สุดท้ายก็แย่งแฟนเพื่อนนะเพราะไอ้คนที่เราไปปรึกษานะกลับมารักเรา นะหรืออะไรแล้วแต่นะมันจะมีปัญหาเพราะเรานั่นเอง คือไม่รู้ตัวทั้งมันมามีความสัมพันธ์กับเราหรือเราเป็นคนไปให้คำแนะนำเป็นเพื่อนแล้วกลายเป็นสิ่งที่ยั่วยุให้เกิดการแตกแยกสารพัดอย่าง มือที่สามคือเรา เพราะราศีตุลเป็นราศีใจดีเป็นที่สุดเพราะราศีตุลเป็นราศีที่ ทุกตัวเองหมื่นแสนร้อยพันไม่สนใจทุกของใครสำคัญทันทีชอบเอาตัวเองเข้าไปให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาเพราะเป็นห่วงความรู้สึกสงสารยังเป็นความเป็นกำลังใจเป็นอะไรก็ตามที สุดท้ายนะครับเรากลายเป็นมือที่สาม มันต้องระวัง ช่วงอื่นไม่เป็นไรช่วงมิถุนากรกฎาคมสิงหาเนี่ยต้องระวัง เดี๋ยวพอพ้นหกกันยายนเป็นต้นไปก็พ้นแล้วดวงก็ดีมากจะมีความสุขทุกสถานใครเป็นโสดก็จะมีคู่มีความรักสมหวังด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ
รอดอ่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่ปาล์มดีใจมากเลย
อืม
ครับ
มันมันโดนข้ออะไรนะสักคนหนึ่งอะใครพี่เติ้ลใช่ไหมพี่เติ้ล
ไอ้ที่จะเปิด เออ
เรื่องลับเรื่องลับ
โอ้ยเขาดีใจพี่เติ้ลโดนเขารอด
เขารอดเขารอด
ใจผมมาตอนแรกถ้าโดนนี่คงหนักหน้าดูเลย
แล้วเป็นไง
รอด
เออพอมาวันนี้พอมาวันนี้
เออโล่งเลย ทีนี้ผมก็ทำเต็มที่เลยทีนี้ความลงความลับยังทำต่อไม่กลัวอะไรแล้ว
เออเออเออ สุชาติ ทำไม
โอ้ผูกเชือกรองเท้าให้ พี่ผูกผิดด้านครับ
โถเหมือนเหมือนแม่แก่ๆที่ว่า
เออ
ที่
เดี๋ยวผมซื้อมีดโกนหนวด
เออ ถามมาสู่ด้วยถามมาสู่ด้วยแล้วมาสู่ก็เป็นคนถนอมน้ำใจคน
ไม่มีเนาะ
เออไม่มีครับ
ด้วย ไม่มีโอเคครับ
โอเคครับ
ดีแล้วครับอะไรเงี้ยแต่จริงๆในใจไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
คือมีมากกว่ามาสู่
โกนเถอะครับ
คือมีมากกว่ามาสู่อีกอ่ะเออ
โกนเถอะครับ เออเออเออ
อ่ะอย่างไรเรามีเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้บอกกับสาธารณะ
ไม่
บอกซะ
คนเนี้ยจีบนานหรือยัง
ก็คุยมาสักพักแล้วครับ
อืม
ประมาณปีกว่าๆแล้วฮะ
อืม อืม
กี่ครั้งละ เจอเจอเขากี่ครั้งแล้ว
เจอครอบครัวหรือ
อ๋อ
เออ
ยังเจอครอบครัว
เจอ
ครอบครัวครอบครัวยังไม่เจอ
ยัง
อ่
ครับ
อืม
า
อ่าก็คุย
อืมอืม
ได้ได้คุยกันมาหลายครั้ง
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายผู้ผู้หญิง
ไอไอ
ได้แค่
มีคนเขาสงสัย
แฟนเราเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงนะ
อ่า
นี่เขาเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับคุณ เห็นอย่างนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับคุณ
เป็น head เป็น head leader ของมองเทพครับ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้เขาจบ
ลองสั่งลอง
ใช่
เขาจบ
สั่ง lead สั่ง lead พร้อมสั่ง lead
lead พร้อม lead พร้อมพร้อม
นี่นี่
นี่
อ่าสั่งเลยสั่งเลยสั่ง lead
นี่นี่
ไม่ได้ผมลืมหมดแล้วครับ
ทุกวันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดที่เขาเรียกหนูไปช่วยล่ะคะหนู
ไม่ทุกทุกวันนี้คุณยังต้องไปคัด lead ไหม
อ๋อทุกวันนี้ก็ยังเหมือนแบบเรียกไปดูรุ่นน้องอะไรเงี้ยผมไปคุมแต่จริงๆผมสอนอะไรไม่ได้เลยเหมือนผมไปไปสาย
ช่วยทำอะไร
entertain มันจะมีสาย entertain สายว้ากสายอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อ๋อเป็น lead สาย entertain
อ่า ใช่พอเวลาแบบน้องเครียดมากอย่างเงี้ยผมจะเข้าไปเออเหมือนโอ้น้องช่วยน้องอะไร
เออ
อ๋อไม่ได้
อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
lead สายดุมันมีสายดุ
อ่ามีสายดูสายว้ากเฮ้ยมึงทำไม่ได้เหรอเต้นไม่ได้
แล้วก็มี แล้ว แล้วก็มีแล้วก็มีสายที่ยืนแอนแอนอย่างเงี้ยคุณคุณเป็นสายนั้นไหม
สายไหน
ผมทำได้คือจริงๆอ่ะ
ไหนลองไหนลองไหนลองทำดิ
เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนเวลาผู้หญิงอ่ะยืนเขาจะต้องแอนอย่างนี้
เอายังไง
ครับผม
เออ
เพื่อให้มันสรีระแต่ผมแอนได้มากกว่าผู้หญิงทั่วไป
เอ้ยโชว์
เออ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 ไอ้อา จริงปาล์มเขาเป็นนักเต้นด้วยนะคะไม่จำเป็นลูกอัน
ใช่
เต้นด้วย
นั้นเราไม่ต้องเล่นทางเขาประกวดเต้นมา
ครับเคยประกวดเต้นมาก่อนครับ
ประกวดเต้น
ประกวดเต้นนี่มึงมาพูดเหรอประกวดเต้นหน้าห้างอะนะ
ฮะ ใช่
ไม่ step ของเขา music music
เบเซ่ป่ะ
music เอ้ยย่าเฮ้ยเฮ้อเออเออเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ปังทำไม่ได้ปังทำไม่ได้ปังทำไม่ได้เอ้ยเยอะเยอะเน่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 
เฮ้ย เออเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่อยู่นานแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยหรอดูตัวแม่ยืนตัวแม่ยืน ยืนตบมือหิวกระหาย
ละครได้ไหมพี่ปาล์มพี่ปาล์มเล่นละคร
ฮะ มีครับละครถ่ายเสร็จไปแล้วครับเรื่องลมไพผูกรักครับ
ละคร
ลมไพภูระเจ้า
ถ้าจะเห็นปาล์มก็คือเป็น
พิธีกร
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 ใช่ครับ
ก็จะมีเป้เป้วิทวะ
อ่าพี่ปุ๊กกี้ปวีนุชครับผม
ก็คือตอนนี้ก็คือรับหน้าที่เป็นพิธีกร
ครับผม
เล่นละคร
เล่นละคร
แล้วคุณก็คือทำกิจกรรมกิจการตอนนี้คือขายทุเรียนที่เอามาฝากเรา
ใช่คือตอนนี้เหมือนกำลังเริ่มเริ่มต้น
ลองดูลองดูเหรอ
ก็เหมือนตอนนี้เหมือนทำทำมาให้
ทุกคนได้ชิม
ทุกคนได้ชิมก่อนซึ่งไม่ใส่สารกันบูดคือหลายๆคนกินแล้วก็บอกว่า
เอ้ยแล้วจะอยู่นานเหรอ
เพราะว่าพี่ต้อง
อยู่ได้เป็นปีเลยฮะถ้าไม่ใส่สารกันบูดแต่ว่าเราต้องทำให้มันถูกหลัก
อ๋อ
เหมือนตอนนี้ผมทำมาแบบเหมือนให้ลองกันก่อนแต่หลายๆคนกินก็บอกว่าอร่อยกว่าที่เคยกินมา
มันสด
ใช่
ก็คือ
เหมือนทอดใหม่ๆเลยทอดใหม่ๆแล้วขายเลย
ไม่แต่ผมชอบนะของคุณอ่ะ
ครับ
มันได้กินเปลือกด้วยอ่ะ
อาจารย์ลักษณ์ฝากวัตถุมงคลมา
เหรียญพระพรตมุนีฤาษีนะครับวัดเจ้าอามนะครับแล้วก็เหรียญเทวดาพระพฤหัสบดีสถาบันพยากรศาสตร์นะครับมอบให้ด้วยนะครับก็เราจะได้เป็นคนดีไม่ผิดศีลธรรมอาจารย์อาจารย์ฝากบอกจะเป็นห่วงเพราะว่ามันจะได้มีเตือนสติว่าเราจะไม่ผิดศีลธรรม
รักจริงนะคนนี้รักจริงนะ
ครับ
รักจริงใช่ไหมรักจริงใช่ไหมเป็นกำลังใจให้
ตอบถูกไปทั้งหมดสามคนนะครับผม
แต่จับธงทั้งหมด
หกคน
และนี่คือรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advance ค่ะจับทั้งหมดหกท่านนะคะสอง สี่ หกอ่าเชิญครับ
ฝั่งเราต้อง สามหมื่น
เออเออเออ
เอาไหนพี่ปัง
ไปแล้ว
อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
แล้วแต่เอาให้ท่านเลือกให้ท่านเลือก
พี่โจ๊กล่ะพี่โจ๊กด้วย
อ่าพี่โจ๊กก่อนพี่โจ๊กหยิบก่อนพี่โจ๊กหยิบก่อน เหลือไหนเหลือนี่นะเหลือนี่นะโอเค
หนึ่งสองสามพี่เอกครับ
เพราะฉะนั้นพี่เอกชัยรับเงินขวัญถุงเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ ไอ เอส สี่ จี Advance ครับเชิญครับพี่เอกครับนี่นี่นี่
แล้ววันนี้นะใส่เสื้อมาโดดเด่นคนเดียวรับ
เอ
งดงามเลย
ใส่มาเหมาะสำหรับรับเลยรับขวัญถุงเลยว่างเว้นจากการทำงานประจำแวะมาเล่นเกมกับเรานะคะเช็คดวงกับเราที่นี่ก่อนใครเลยศึกสิบสองราศีขอบคุณผู้ร่วมศึกของเราสิบสองท่านสิบสองราศีค่ะ คุณผู้ชมเช่นเดียวกันเช็คดวงกับเราที่นี่ก่อนใครแม่นที่สุดแล้วค่ะกับอาจารย์ลักษณ์และศึกสิบสองราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
อาทิตย์หน้าเจอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้